ด็อกเกอร์บี
ตอนแรกตอนแรกไม่อยากพี่แม็กปิดเลยเพราะว่าปั้นแล้วไปช่วยเติมตรงนี้
หน้าสต็อก
ยิงทิ้ง
แต่ว่าเนี่ย
ลูกทิ้งไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อย่าวันแถบไป
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
มาขึ้นไป สวย
ผมจีซี
โอเค
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึง มีโซเฟีย ตายตัว
สวย
ไม่ตาย ตายไม่เลย
วางให้อยู่
เอาแม่ตาย
สวย
อู้หู
อีกตัวอีกตัว
อีกตัวนึงใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิง มันยิงคนแก้วบอกเองกันได้ไหม
ดูกล้องกระดาษไว้แล้วก็มองประตูไว้
ได้ได้
บายเงียบนะ
ในแคสตัวหนึ่ง
แคตตายโซเฟีย
วอร์ม
มีตัว
วอร์มมืออยู่
ตัวคนมันอะ เฮ้ยลองเมแต่ ลองเบส
ลงเหรอ
มีทำไมทำไมคอนตักทำไมคอนตัก
สวยแล้ว
พี่มืนไว้แล้วเอเตอร์ระวังโดนมืนนะท่านนั้น
แกเจ็บมาก
ที่ไหนเอ่ย
ไว้ไว้ไว้
กระดาษอะ
อุ้ย
เธอไม้ตายเธอไม้ตาย
เกียร์ ไปแพนได้เลย
เป็นโนมี
ถ้าพอ
ตีหนึ่งสี่หนึ่ง
วอล์กตาย
ห้องน้ำตัวนึง
ที่หนึ่งที่สองเลย
ผมไปให้แฟน
เอาดิเอาดิเดี๋ยวกูจะไปแพนเลยเลยเลย
โอ้โห
แพนเลย
ไม่ได้
นี่นี่มันอยู่เฮเว่นอยู่เฮเว่น
เอเวนเอเวน
อ่าซ้ายไหม
แผ่นใหม่จะดรอปรอ เจนระวังระวังระวัง
กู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 
มันกู้มันกู้พี่แม็กมันกู้
กูจริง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 
มันกู้พี่แม็กมันกู้มันกู้ ฟังดิว่ามันกู้
กลัวโทษ แม่แม่กูเปิดประตูมาเล่น
ไม่สนใจเลยก็ กูมองด้วยว่าจะวิ่งไปหรือเปล่าไอ้สัส
เสียงกูดังแม่กูเปิดประตูมาเล่นกูแล้ว เมื่อกี้กูหันไปคุยกับแม่กู กูแล้วว่ามันกู้มันกู้อ่ะกูคุยกับแม่กูอยู่
โดนแม่งอยู่นี่เนนี่เอง
อ่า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 